ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับยามเช้าๆนะครับขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนครับผม ครับขณะนี้หลวงตาท่านก็ได้ จาริกธุดงค์นะครับออกจากวัดแก่งม่วงนะครับ ธุดงค์มุ่งหน้าอำเภอท่าลี้นะครับ จังหวัดเลยนะครับซึ่งระยะ ทางนะครับเหลืออยู่ยี่สิบ สามกิโลนะครับ บ้านแก่งม่วง นะครับ ตำบลน้ำทูนอำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ
บ่รู้บ่รู้เลยบ่รู้บ่สามารถบอกได้ว่าตอนนี้มันตั้งแต่เริ่มที่ออกลงมาจากวัด
ครับก็เป็นภาพบรรยากาศ
ลงค่ะสาธุจ้าแบ่งกันเป็นสิริมงคล แกะไว้เลยนะคะนะบุญเอาแกะเอาเป็นน้ำสิริมงคล
แบ่งเป็นน้ำมงคลได้แล้วคุณพ่อเด้อ ครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆนะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับ ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งทุกท่านทุกคน นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ซึ่งเช้านี้ก็ แสงแดด จ้าเลยนะครับเช้านี้ คิดว่า ยังไม่ถึงเที่ยงแน่นอนวันนี้ร้อนมากแน่นอนครับนี่ดูดวง พระอาทิตย์ นะครับ ครับก็เมื่อวานมี พี่ตำรวจนะครับมาเดินด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นทหารนะครับ ตำรวจชายแดนนะครับวันนี้ก็เป็นทหาร
ถ้าก่อนถึงวัดลาดสูงจะมีบ้านคนบ้านหลังหนึ่ง
ครับจุดนี้ก็เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับตำบลบ้านแก่งม่วงนะครับ ตำบลน้ำทูน นะครับอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ฝั่งขวามือ ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับแก่งม่วง อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ
ไปไปไป
เอารถบ่พี่
เขาอยู่ตรงเส้นขาวเลย ตรงเส้นขาว อ่าตรงเส้นขาวแหละอยู่ตรงเส้นขาวเลย
ครับก็ พี่พี่ทหารพรานนะครับเนาะ คือมือนั่นไหมเฮียลง มือนั่นคน คนหูหนวกเนาะเพิ่นสิเอาเงินมาถวายหลวงตานะผมก็ว่าให้เก็บเงินใส่กระเป๋าไว้ แล้วก็นั่งอยู่ซื่อๆไหมเอ๊ะผมบอกสามเทื่อสี่ผมอยากอายบอก ไว้ได้แท้พี่น้องเพิ่นบอกว่าหูท่านไม่ได้ยินโอ้ย ผมก็ว่าอยู่นะครับเนาะตอนแรก แนะนำให้คุณลุงท่านเอาสตางค์ใส่กระเป๋าไว้นะครับเนาะ ปรากฏว่าคุณลุงหูหนวกครับหูไม่ได้ยิน นะครับ ท่านก็นั่งเฉยๆนะครับผมบอกอยู่สามที แล้วก็บอกสี่ทีก็เฉยอีกนะครับผมก็เลยไม่กล้าบอก พี่น้องอยู่ใกล้ๆก็บอกว่าคุณลุงท่านหูหนวกเสร็จอ่าคุณลุงหูหนวกโอ้ยผมก็เลยว่า <laughs> ที่ไหนได้คุณคุณลุงไม่ได้ยินนะครับเนาะ ผมก็กลัว ถือปัจจัยไว้กลัวหลวงตาท่านไม่เคาะหัวให้นะครับเนาะก็เลย บอกคุณลุงเก็บสตังค์ไว้ ที่ไหนได้คุณลุงหูหนวกครับหูไม่ได้ยิน บอกสี่รอบผมก็อายนะครับเนาะ บอกแล้วก็เฉยบอกแล้วก็เฉยนะครับคุณลุง ที่ไหนได้ท่านหูไม่ได้ยิน โอ้นี่ดวงอาทิตย์ แจ่มๆแบบนี้นี่ แดดแรงแน่นอนครับวันนี้ วิวสวยครับ ขับมุ่งหน้าอำเภอท่าลี่ครับ จังหวัดเลยนะครับเนาะ นะครับจะได้ทำทุกท่านทุกคน นะครับ ฮะ สองโมงฉันยาบ่ โอเคครับผม ภูเขานะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้
ทีมหมอยังสู้อยู่นะ
เพื่อรับชม
ทีมหมอยังสู้อยู่
<laughs> คลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับ ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีครับ